ถ้ามีใครมาบอกเราว่า Buona giornata Buona giornata นะคะ แปลว่าขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะบอกคนที่เขาบอกเราว่าคุณก็เหมือนกันนะ ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณเหมือนกันนะคะ เราจะตอบว่ายังไงบ้างคะ ประโยคนี้นะคะเปิ้ลเห็นหลายคนใช้ถูกนะคะ แล้วก็มีบางคนที่ยังใช้ผิดอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยเอามาฝากกันนะคะ บางคนอาจจะตอบว่า Anche tu Anche tu นะคะถูกหรือเปล่าเก็บไว้ก่อนนะคะ Anche tu หรือนะคะ Anche te Anche te หรือ Anche tu นะคะ ถ้าคุณตอบสองอย่างนี้นะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะที่ถูกต้องนะคะ ต้องตอบว่า Anche a te นะคะ Buona giornata anche a te นะคะ อย่าลืมคำว่า a นะคะ